ครับพี่น้อง หลังจากที่เราไปเบิ่ง อ่า จุดปล่อยปลาแล้วก็ศาลนะครับ ศาลขวัญเรียมนะครับ แล้วสิพา ตอนนี้สิพาพี่น้องข้ามฝั่งมาฝั่งตลาดนะครับ ฝั่งตลาด ฝั่ง อ่า ร้านอาหาร โซนร้านอาหารนะครับ ขายเสื้อผ้า ร้านอาหาร ขายกับข้าวนะครับ แล้วก็ของฝากนะครับ หลายหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องข้ามฝั่งมาเบิ่งนะครับทุกคน อันนี้ข้ามฝั่งมาตลาดน้ำนะครับ เป็นวัดบำเพ็ญใต้นะครับ ครับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง บรรยากาศดีแรงครับพี่น้อง บรรยากาศสุดๆเลยครับ บรรยากาศดีแรงนะ วิวมุมด้านบนก็งามแรงครับ วิวสวยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาข้ามฝั่งไปเบิ่งครับ นี่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ ข้ามมาฝั่งตรงข้ามแล้วก็สิมี อ่า คนมาทำบุญนะครับ อ่า ให้อาหารปลานะครับ ปล่อยปลาให้อาหารปลานะครับ ครับ ก็สิเป็นสวน อ่า ที่นั่งพักนะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ อืม ถ่ายลงถ่ายรูปนะครับ ข้ามฝั่งมาโซนด้าน อ่า ฝั่งนี้ก็สิเป็นโซนร้านอาหารนะครับ ร้านค้านะครับ เอาง่ายๆคือตลาดล่ะพี่น้อง ตลาดนะครับ แต่ว่าผม ผมสิบ่ได้พาย่างเข้า เข้าตรงกลางนะครับ สิพา สิพาออกด้านข้างนะครับ สิข้างย่างริมคลองนะครับ เพราะว่ามัน มันมีหลายซอยนะครับ สามซอยนะ ย่างเข้าตรงกลางแบบคนค่อนข้างที่สิหลายนะครับ ผมก็เลย อ่า เว้นนะครับ เว้นทางย่างนะครับ มันมีอยู่สองซอยสามซอยทางเข้า แต่ว่าผมสิเว้นทางย่างมา นี่ครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้านข้างนะครับ ระหว่างริมคลองกับ กับร้านอาหารที่แบบคนนั่งนะครับ นั่งกินข้าวซื้ออาหารการกินนะครับ หม้องที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ วัน วันหยุดพักผ่อนของพี่น้องหลายๆคนเนาะ นี่เลยชมบรรยากาศนะครับ คนหลายแรงครับ คนหลายแรง แฮ่งสายแฮ่งหลายครับ แฮ่งค่ำแฮ่งคนหลายครับ นี่เลยครับ สิพาขึ้นสะพานนะครับพี่น้อง พาขึ้นสะพาน ข้ามฝั่งไปอีกแล้วก็สิพา ผมก็สิได้หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาในการ อ่า เลาะมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวก็สิไปพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ให้พี่น้องชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ร้านค้าหลายนะครับ ร้านขายของฝาก ขายเสื้อผ้า ขาย อ่า มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่าง นักท่องเที่ยวก็มาทำบุญก็นี่นี่ขึ้นมาบนสะพานครับ สะพานชั้นสองนะครับ ก็จะมีร้านค้าเหมือนกันนะครับ มันสิเป็นโซนที่แบบเป็นสะพานครับ สะพานข้ามฝั่งไปอีกฝั่งศาลนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ ผู้ใดมีโอกาสนะครับ ผ่านไปผ่านมาแถวรามคำแหงก็แวะมาได้นะครับ แวะมาไหว้ขอพรศาลขวัญเรียมนะครับ อยู่บ่ไกลนะครับ ตลาดน้ำขวัญเรียมอยู่บ่ไกลเด้อพี่น้อง ถนนรามคำแหง ที่เห็นเห็นอยู่นี่บ่แม่นคนไทยเด้อครับ หนุ่มสาวชาวเวียดนามนะครับ ต่างชาติเด้พี่น้อง มีแต่คนตาฮักตาฮักเนาะ มีแต่ผู้ขาวๆ ผมสิย่างไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ผมสิย่างไปใกล้ๆเด้อ พู้นน่ะ แต่คนตาฮักตาฮักพี่น้องเอ้ย นี่ข้ามมาฝั่งแล้วครับ ข้ามฝั่งมาศาลคือเก่าแล้วครับ แล้วผมก็สิวนกลับเลยเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายท้ายสุดนี่ฝากพี่น้องเด้อกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวซิ่งแหน่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุนะครับ สุดท้ายก็สวัสดีครับ